สวัสดีครับ มาพบกับพี่นะครับ B นะครับ กับรายการ Money Fast เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นเรื่องของ Bitcoin เหมือนเดิมเนาะก็ยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำเป็นเรื่องของหุ้นละก็ Bitcoin อาจจะลดลดหลั่นๆลงไปบ้างนะครับอ่า Bitcoin เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็นเงินในที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจริงๆใช่ไหมแต่จริงๆปัจจุบันนี้มันก็คือไม่ใช่เงินอนาคตแล้วครับมันก็คือเป็นเงินปัจจุบันเนี่ยแหละในอนาคตเนี่ยมันใช้ต่อได้ไหมแล้วก็มันไปต่อได้ไหมนะครับบางคนแบบยังสงสัยพี่ครับผมขุดไปเนี่ยแล้วมันจะหายไปหรือเปล่าครับผมวันหนึ่งมันจะเลิกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันเริ่มมาตั้งนานแล้วครับก่อนที่พวกน้องจะมาดูนะ มันเริ่มมานานมากแล้วนะครับแล้วก็ถึงตอนนี้มูลค่ามัน เจ็ดแสน แล้วนะครับ เจ็ดแสน ต่อหนึ่งเหรียญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือความปลอดภัยมันสูงนะครับสูงกว่าแบงค์ด้วยซ้ำนะครับแบงค์ที่เราเก็บเงินอยู่ทุกวันนี้ถ้าเกิดมีพวกโจรขโมยที่เป็นแฮกเกอร์นะครับระดับแบบฝีมือฝีมือเนาะแฮกข้อมูลเนี่ยคือแบงค์ก็จบเลยนะคือปิดปิดเลยนะครับคือถึงขนาดแบบ ปิดเกมกันเลยดีกว่านะครับ คือต้องบอกว่าความปลอดภัยเนี่ย เอ่อที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือตอนนี้พวกแบงก์ต่างๆนะครับหันมาใช้กันแล้วนะครับในส่วนของลักษณะคล้ายๆบล็อกเชนนะครับก็คือเหมือนบล็อกเชนนั่นเองนะครับเป็นการโอนธุรกรรมต่างธนาคารกันนะครับเพื่อให้ความปลอดภัยสูงสุดนะเพราะว่าบล็อกเชนเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขทำสำเนาใหม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ว่าแบงก์ อะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเอ่อเว็บไซต์ต้องขอบคุณเว็บไซต์ เอ่อ Tree Reader ด้วยนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับในประเทศนะครับไทยในประเทศไทยนะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับร่วมมือกันใช้บล็อกเชนในการ เอ่อทำหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์นะครับแบงก์หลายๆแบงก์เนี่ยยี่สิบสองแบงก์เนี่ยและแบงก์ต่างประเทศร่วมมือกันจับจับมือกันใช้บล็อกเชนนะครับเนี่ยครับที่เราเห็นก็คือ ให้เป็นระบบเดียวกันเลยนะครับเพื่อที่จะให้ทำทำงานง่ายนะครับแล้วก็ตั้งเอ่อ บี ซี ไอ ขึ้นมาอันนี้คือเอ่อสิ้นเดือนตุลานะสามสิบเอ็ด สองพันสิบเก้าเลยนะเพราะฉะนั้นคือตอนนี้ทุกคนทุกแบงค์เนี่ย มันเข้าข่ายไปใช้บล็อกเชนกันหมดแล้วนะครับผมก็คือข้ามข้ามการทำธุรกรรมแบบเดิมเนาะไปใช้แบบระบบบล็อกเชนนะครับซึ่งเป็นธุรกรรมแบบเดียวกับ Bitcoin นั่นเองนะครับ Bitcoin ก็คือจะใช้บล็อกเชนในการในการตั้งเอ่อทำสำเนาตัวเองขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคือมันไม่สามารถถูกปลอมแปลงหรือแก้ไขได้นะครับแบงก์ชาติเนี่ยได้ทำการ หนุนธุรกิจ พวกเอ่อที่เป็น อี แอล จี เนาะในการที่ทำให้ให้ สามารถเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อโครงการต่างๆครับสามารถประกวดราคาได้ทำนู่นทำนี่ได้นะครับให้โปร่งใสนะครับเพราะฉะนั้นมันจะฮั้วประมูลกันไม่ได้นะครับบล็อกเชนเนี่ยมันก็คือแบบการเหมือนที่พี่เคยบอกนะมันคือการต่อเชื่อมของกล่องเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับที่มีลักษณะเหมือนห่วงโซ่นะครับก็คือมันจะมีโค้ด หางกับหัวที่ตรงกันกับของอีกกล่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคือ จะไม่สามารถ Copy ตัวนั้นได้นะครับ ตอนที่เราขุดกันอยู่ตอนนี้เราก็ทำการประมวลผลบล็อกเชนตัวนั้นๆอยู่นะ เขาก็เลยให้ให้เงินเรามาเป็นค่าตอบแทนเป็นเนี่ยครับ Cryptotab Bitcoin ที่เราขุดกันอยู่ตรงนี้เนาะอ่าตอนนี้ก็เออพี่ลืมไปพี่ขออัปเดตนิดนึงนะครับ ขออัปเดตนิดนึงว่า <coughs> วันนี้นะครับก็ได้ทำการสุ่มแล้วนะครับ ก็ผู้โชคดีนะครับเอ่อได้มาสองคนเนาะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่าพี่ขอดูนิดนึงว่าพี่แจ้งเข้าไปหรือยังนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> พี่น่าจะเจอคนหนึ่งละอ่ะเจอสองคนละโอเคนะครับ เป็นน้องคนนี้นะครับ แล้วก็น้องคนนี้นะครับสองคนนี้นะครับ พี่ตอบไปแล้วนะ แล้วก็แจ้งไปแล้ว เดี๋ยวรอน้องเขาแคปหน้าจอมานะครับนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอมาเราก็จะเริ่มทำการโปรโมทน้องเขาสองคนนะ ส่วนน้องสองคนแรกนะครับอ่าพี่จะแจ้งข่าวเหมือนกันนะครับ ว่ามีการติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเอ่อพี่คำนวณไว้ไม่ก็ก็ก็ไม่ผิดตามที่คำนวณไว้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเอ่อหนึ่งคนที่จะอัพเลเวลหนึ่งได้เนี่ยในการโปรโมทเนี่ยอาจจะใช้วันประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ วันนี้จะเข้าวันที่สองนะ ตอนนี้น้องเขาแจ้งมาว่าพี่ครับหน้าของหน้าจอของผมเนี่ยเป็นแบบนี้อ่าเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับอ่านี่นะหน้าจอของน้องเขานะครับอ่าเนี่ยนะครับ คือมีการ active สองคนนะครับ แล้วก็น้องเขากำลังเลเวลหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ ก็คือเลเวลหนึ่งแล้ว ตรงนี้เขาจะเป็นเลขห้านะ ถ้าตรงนี้ครบเลขห้าเมื่อไหร่พี่ก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ให้น้องเขา run ต่อไปนะครับ พี่ก็จะเอาคนที่สุ่มได้เนาะมาทำแทนนะ ตอนนี้น้องเขาเหลืออีกสองคนก็ครบแล้วนะครับ ก็ไปต่อได้นะครับ ก็น่าจะพรุ่งนี้เนาะเออถ้าเกินเกินหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ซีเรียสกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวโปรโมทคนต่อไปนะครับ ไล่โปรโมทคนต่อไปสองคนที่เขาได้เป็นผู้โชคดีนะครับ ก็เดี๋ยวพอน้องเขาแคปหน้าจอมา นะครับ ก็พี่ก็จะทำการโปรโมทให้ ส่วนน้องสองคนนั้นก็เลเวลหนึ่งไปเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับ จบพรุ่งนี้ เราก็อย่างที่บอกก็คืออ่าเรามาคุยกันต่อเรื่องเอ่อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนาะ คือทางผู้ว่าการแห่งประเทศไทยเนี่ย ดอกเตอร์วีระไทยเนี่ย เอ่อไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังอยู่ในตำแหน่งหรือเปล่านะ คือต้องพี่ไม่ได้ติดตามตรงนี้นะ แต่ว่าผู้ว่าการเนี่ยได้ทำการเปิด บี ซี ไอ แล้วนะครับ เป็นบริษัท บี ซี ไอ ประเทศไทยจำกัดนะครับ เป็นดูแลเรื่องเกี่ยวกับบล็อกเชนการโอนธุรกรรมผ่านอะไรต่างๆของแบงค์นะครับ แบงค์ทุกแบงค์ในในประเทศเราก็น่าจะเป็นธุรกรรมผ่านบล็อกเชนแล้วนะ เพราะว่ามันปลอดภัยจริงๆนะครับ ปลอดภัยจริงๆ มันก๊อปปี้ไม่ได้นะครับ ทำสำเนาไม่ได้ข้อมูลบริษัท คือพูดง่ายๆว่า มันก็จะฝากกระจายคือไม่มีการแฮ็กได้ครับ มันเป็น คือเนี่ยครับ มันจะเป็น cloud technology ก็คือบล็อกเชนมันก็เหมือน cloud ครับที่ไปฝากไว้ แต่ว่า cloud มันยังมีเซิร์ฟเวอร์เนาะ แต่บล็อกเชนเนี่ยจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์นะ ก็จะฝากกับคอมพิวเตอร์ทั่วๆไป คอมพิวเตอร์ที่เราขุดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ที่เราขุดอยู่ก็คือให้เขาฝากอยู่นะครับ ฝากแล้วเขาก็พอฝากเสร็จเขาก็จะส่งข้อมูลไปเรื่อยๆครับ ส่งไปเครื่องอื่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำเป็นลูกโซ่ส่งไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะครับในการในการฝากเรานะ เพราะฉะนั้นเครื่องเราจะไม่โหลดเลยนะ เราการขุดของเราเนี่ยขุดบิตคอยน์อ่ะพี่จะตัดเรื่องบล็อกเชนออกนะ ก็ พี่จะพูดถึงว่าทำไมมันทำไมมันถึงปลอดภัยเนาะทำไมบล็อกเชนตัวเนี้ยแล้วทำไมบิตคอยน์เนี่ยตัวที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ย มันถึงเป็นเงินที่เกิดขึ้นในอนาคตได้จริงนะครับ คือถ้าน้องเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ ช่วงเวลานี้คือเนี่ยอย่างตอนเนี้ยน้องเห็นไหมว่า ไม่ถึงสองวันโควิดมาเจอที่สมุทรสาครห้าร้อยกว่าคน ตกใจไหมน่าตกใจมากนะครับ แล้วจะบอกว่าอะไรอ่ะท่านถ้าน้องเข้ามาตรงนี้มาขุดนะมันฟรีอย่างแรกมันฟรีก่อนนะน้องเข้ามาศึกษาเหรียญบิตคอยน์น้องได้สมัครกระเป๋า wallet เหมือนที่พี่สมัครเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะก็เหมือนกันอันนี้อ่ะกระเป๋า wallet พี่มีสองกระเป๋านะของสองสองที่แต่พี่จะให้น้องสมัครอันนี้นะครับให้สมัคร wallet อันนี้นะครับ คือพอน้องได้ศึกษานะครับน้องสมัครไปน้องจะไม่เทรดก็ได้นะครับน้องไม่ต้องซีเรียสเรื่องการจะไปเทรดในในตัว Bitcoin คือพี่จะบอกว่าถ้าไม่เป็นอ่านกราฟไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นน้องอย่าคิดว่ามันจะง่ายอย่างนั้นนะครับตัวนี้นะครับที่เทรดเข้าออกซื้อขายนะเนี่ยที่พี่เทรดอยู่เนี่ย คืออย่าคิดว่ามันจะง่ายอย่างนั้นนะครับว่าจะเอ้ยได้ตังค์ตรงนี้หมายถึงตัวตัวเทรดนะ แต่ตัวไอ้ตัวที่เราขุด Bitcoin เนี่ยคือได้ตังค์แน่นอนนะครับได้ตังค์แน่นอนถึงเวลาเราก็ copy ไอ้ตัว เอ่อกระเป๋า wallet เราเนี่ยไปขายที่ Bitkub ใช่ไหมครับ นี่นี่เว็บ Bitkub เขาต้องแบบสนับสนุนผมแล้วนะ <laughs> คือคือผมโปรโมทให้เขาน่าดูเลยนะเออเนี่ยโปรโมทให้เขาน่าดูโปรโมทฟรีด้วยนะเขาต้องสนับสนุนผมละคือตัว Bitkub เนี่ยเขาเป็นเหมือนกระดานหุ้นนะครับ เขาก็ให้เราเอาบิตคอยที่เราได้มาเนี่ยมาขายเนาะขายฝั่งนี้นะครับฝั่งสีแดงนะครับในราคาฝั่งนี้นะครับตอนนี้ก็ เจ็ดแสนสี่พันสี่ร้อยสิบสาม บาทแล้วนะครับตอนนี้ราคาบิตคอยแต่ถ้าราคาจริงๆมันอยู่ เจ็ดแสนสองพันสี่ร้อย แปดสิบเก้า ถ้าเราเทรดขายออกจะต้องมาดูฝั่งสีเขียวฝั่งล่างนี้นะครับบนสุดตรงนี้นะตรงนี้มันจะถูกลงไปเรื่อยๆเออถูกหรือแพงถูกถูกอ่าถูกลงไปเรื่อยๆอันนี้จะขายได้แพงนะครับ ขายได้ราคาที่สูงสุดของของวันนั้นๆเวลานั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นพอเราคลิกไปตรงนี้ปั๊บมันจะมาโผล่ตรงนี้เห็นไหมครับโผล่ตรงนี้นะครับสมมุติเราได้จำนวนบิตคอยน์มาสมมุติเราได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับ ขายได้เงินบาทไทยนะครับเดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะ อ่า เนี่ยขายได้เงินบาทไทยเห็นไหม เจ็ดหมื่นหกบาทจุดสามห้าสตางค์นะครับ นี่คือยังไม่ขึ้นถึงเลขหนึ่งฝั่งนี้นะ อ่าตรงนี้เราอ่าถ้าสมมุติเราตัดไอ้เลขสองนี่ออกไปนะครับอ่าเป็นเป็นศูนย์เฉยๆอ่าศูนย์ไอ้ตัวนี้ก็ศูนย์ไปเลยนะตัดไปหมดตอนนี้เราขุดขุดอยู่หลักนี้กันอยู่นะหลักนี้นะครับ หลักนี้ยังอีกไกลนะหลักนี้ยังอีกไกลนะเพราะฉะนั้นคือใช้เวลาหน่อยเนี่ยเห็นไหมครับพอเลขหนึ่งตรงนี้เนาะเห็นราคาไหม หกหมื่นเก้าพัน นะครับน้องจะได้ตังค์ถึง หกหมื่นเก้าพัน อ่าตอนนี้อย่างตอนนี้อ่ะพี่เริ่มพอร์ตใหม่เนาะแล้วก็ให้น้องๆมา under พี่ใช่ไหม พี่อยู่ตรงนี้อ่ะพี่จะครบละพี่จะครบตรงนี้เป็นหนึ่งล้านละหนึ่งล้านอ่ะโอเค น้องอาจจะดูน้อยนะหกอุ้ยพี่พี่บีครับพี่ได้หกสิบเก้าบาทเองเหรออะไรเงี้ย หกสิบเก้าบาทก็จริงแต่ตอนนี้นะครับแล้วพี่ขุดไปเรื่อยๆอันนี้พี่ขุดแค่สิบห้าวันนะครับสิบห้าวันแล้วน้องมาฟังคลิปพี่เนี่ยก็คือน้องฟังแค่วันเดียว พี่ขุดสิบห้าวันนี้พี่ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะพี่ก็เปิดขุดไปเรื่อยๆนะครับ พี่คำนวณไว้ก็คือพี่จะใช้เวลาถึง หกเจ็ด เดือนประมาณนี้พี่จะมาอยู่หลักนี้สองหลักนี้นะ สองหลักนี้สมมุติพี่มาถึงหลักนี้อ่ะตรงนี้เป็นเลขหนึ่งอ่ะเราดูตรงนี้เป็นเลขหนึ่งอ่ะตรงนี้ศูนย์โอเค พี่ก็ได้ หกพัน สมมุตินะสมมุติอีกหกเดือนข้างหน้าพี่ได้ หกพัน เปิดคอมพิวเตอร์เฉยๆได้ หกพัน น้องลองคิดดูครับ หกพัน หก เดือนเดือนละพันถูกไหมอ่ะคำนวณง่ายๆนะอันนี้ เจ็ดพัน ด้วยซ้ำนะแต่เหรียญบิตคอยน์ณมูลค่าวันนั้นที่เราขายครับมันอาจจะไม่ได้อยู่ เจ็ดแสน มันอาจจะเป็นหนึ่งล้านบาทแล้วหรือหนึ่งล้านห้าแสนแล้ว นึกสภาพออกไหม ราคามันก็จะไม่เป็นราคานี้ครับมันอาจจะเนี่ยสมมุติสมมุตินะอันนี้เราลองทดสอบกันดูเฉยๆนะครับอ่ะสมมุติตรงนี้เป็นเลขหนึ่งศูนย์คือบิตคอยน์มูลค่าหนึ่งล้านละพี่ได้หมื่นหนึ่งละ หกเดือนพี่ได้เดือนละพันกว่าบาทน้องคิดว่าคุ้มไหม อ่าเสร็จแล้วถ้าสมมุติเราแผนงานเราดีอย่างที่เราวางกันไว้เนอะอย่างที่พี่วางไว้น้องไม่ได้วางนะพี่เป็นคนวางโอเคสมมุติแผนงานพี่ดีพี่ขึ้นมาหลักนี้ตึ๊ก ตึ๊ก สมมุตินะครับแผนงานพี่ดี เนี่ย คือมูลค่าที่พี่จะได้วันนั้นคือหนึ่งแสนเกือบหนึ่งแสนขาดขาดไม่กี่บาทหนึ่งแสน น้องว่าเยอะไหม หารหกเดือนถึงเจ็ดเดือน น้องว่าเยอะไหม นะครับอันนี้เราเราพูดถึงในอนาคตนะเราไม่รู้หรอกว่า บิตคอยน์ มันราคามันจะลงอีกไหมหรือขึ้นอีกไหมแต่พี่ว่าขึ้นอย่างเดียวเพราะว่ามูลค่าทางการตลาดอะความความต้องการของคนถือ บิตคอยน์ ครับคนที่เขามีเงินมั่นคงใช่ไหมครับเงินคงที่เนี่ยเขาจะถือ บิตคอยน์ ไว้ เขาจะไม่ขายเขาจะรอมูลค่ามันดีดขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะขุดยากขึ้นเรื่อยๆครับ คือ บิตคอยน์ เนี่ยเขาถูกทำไว้ให้ขุดยากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะเพราะฉะนั้นคือความยากของมันเนี่ยเหรียญที่ได้มาตอนนี้อยู่สิบหกล้านเหรียญนะเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะเอ่อยี่สิบเอ็ดล้านนะทั้งหมดลบสิบหกล้านก็เหลือห้าล้านเหรียญ ห้าล้านเหรียญเนี้ย เขาบอกว่าใช้เวลาอีกนานนะครับ อีกเกือบเกือบเป็นร้อยร้อยน่าจะหลายร้อย น่าจะยี่สิบสามสิบสี่สิบปีนะ ถ้าถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับสี่สิบปีนะ เกือบสี่สิบห้าสิบปีหรือร้อยปีเนี่ย ถึงจะขุดหมดนะ เพราะฉะนั้นคือเราเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เราถือบิตคอยน์สักเนี่ยยังไม่ถึงเลขหนึ่งข้างหน้าด้วยซ้ำถ้าสมมุติเลขหนึ่งข้างหน้าเนาะเรามาดูกันอ่ะเลขหนึ่งหน้าอ่ะเลขหนึ่งข้างหน้าตึ๊กแล้วบิตคอยน์ราคาหนึ่งล้านบาทนะตอนนั้นอ่ะนี่นี่นี่พี่อาจจะใส่เดี๋ยวจะงงกันอ่ะนี่หนึ่งล้าน พี่ได้ตังค์เนี่ยดูครับ สมมุติพี่ขุดอยู่ตอนนั้นนะพี่ได้เก้าแสนสมมุติพี่ถือเอ่อไอตัวตัว address ไอตัวไอตัวที่เป็นเอ่อ account พี่เนี่ย ถืออยู่ปีหนึ่งแล้วพี่ได้พี่พัฒนากลุ่มเราอะจนกลุ่มเราเนี่ยขึ้นไปสูงมากเลย แล้วได้มูลค่าตัวนี้กลับมา เยอะไหมเราว่าเยอะไหม เราต้องคำนวณตรงนี้นะว่าเยอะไหมนะครับ แล้วเรามาดูดูของจริงนะครับ จากของเขานะเว็บไซต์เขานะ ไม่ใช่เว็บไซต์เรานะ คือของพี่ยังไม่ได้เปิดเว็บไซต์หรือทำอะไรนะครับ เรามาดูของของเขากัน เดี๋ยวเรามาคำนวณของเขากัน ว่าถ้าเกิดเราเราสร้างทีมดีๆ เราดูแลกันดีๆ คือพี่เป็นคนดูแลน้องแหละ จริง ๆ น้องไม่ได้ทำอะไร น้องแค่มามา add ไลน์พี่ แล้วน้องก็แค่ทำตามเงื่อนไขที่พี่บอกว่าแคปหน้าจอนะครับเอ่อส่งเอ่อ ไอ ดี น้องมานะครับสองอย่างนี้นะครับ มีวันที่มีอะไรให้ครบนะครับ น้องก็เดี๋ยวพี่จะพา up level เนาะอ่าพอพี่ up level ไปกระเถิบไปไกลๆ น้องก็ตามมากันเรื่อยๆเนาะคนที่ตามก็จะตามมาเรื่อยๆ วันข้างหน้าถ้าพี่ manage manage ดีนะครับ manage ดี ให้น้องแบบว่าสามารถแบบ up level ตามพี่ได้เรื่อยๆเนี่ยมูลค่าที่เราจะได้เนาะเดี๋ยวพี่จะกดตรงนี้นะอ่าสมมุติว่าพี่เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือพี่ได้สามเหรียญก็อย่างที่ตะเกียเลยที่น้องเห็นน่ะก็คือหุ้ยมันน้อยอ่ะน้องเห็นว่ามันน้อยใช่ไหมอ่ะพอพี่ up level สองตอนนี้พี่จะได้สิบเหรียญสิบเหรียญตอนนี้คูณเท่าไหร่สามสิบ สามสิบบาทแล้วกันอ่ะสามสิบบาท พี่ได้สามร้อย สามร้อยนี่น้องอย่าคิดว่า เออพี่ครับพี่ขุดหนึ่งปีพี่ได้สามร้อยบาทไม่ใช่นะ คือหมายถึงในระยะเวลาอันสั้นนะครับ พี่จะได้สามร้อยนะครับ สั้นก็คืออาจจะเป็นแค่หนึ่งอาทิตย์ หรือแค่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งเดือนนะ แล้วพอพี่พัฒนาทีมดีๆครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเหรียญเนี่ย คูณสามสิบเข้าไป พี่ได้สองพันห้านะ ถ้าพี่พัฒนาให้ดีกว่านี้ คือน้องอาจจะมองไม่เห็นว่าตรงนี้มันจะถึงไม่ถึง ถูกไหมครับ เห็นว่าถึงไม่ถึง อุ้ยพี่มันเยอะมากเลยพี่จะหาคนจากไหน สามพัน น้องเชื่อไหมว่า มันมีฝรั่งเนี่ยน้องไปดูในในไทม์ไลน์พี่ในในใน YouTube พี่เดี๋ยวมันมีฝรั่งเขามาสมัครต่อจากเราเพียบนะครับ ไม่ได้มีแต่คนไทยนะ ไม่ใช่มีแต่พวกน้องมาสมัครนะครับ เขามีคนเยอะแยะเขาอยากจะหากลุ่ม ซึ่งไม่มีใครทำคือน้องไปดูคลิปคนอื่นเลย เขาจะสอนแค่บอกว่า เอ้ยน้องมาสมัครเฉยๆนะครับ มาสมัครแค่นั้นจบ เขาจะไม่ทำเลเวลให้น้อง เพราะอะไร เพราะว่าเขาขี้เกียจมาทำให้ครับ มันเสียเวลาเขาเนาะ แต่ที่พี่ทำเลเวลเนี่ย คือพี่มองว่าทุกคนก็จะได้เหมือนพี่เนาะ แล้วพี่ก็จะได้จากพวกน้องเหมือนกัน จะไปนั่งขุดเองคนเดียวมันใช้เวลานานเกินไปไหมใช่ไหมครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ สามสี่ ปีอย่างเงี้ยเหรอขุดนานไปครับ เราย่นเวลาเลย เราขุดให้เร็วเพราะว่าปีข้างหน้าก็จะขุดยากขึ้นอีก ปีต่อไปก็จะขุดยากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นคืออันนี้เงินฟรีๆเราก็ขุดเอาตรงนี้มานะครับ เนี่ยสมมุติพี่เอาเอาถึงเลเวลหกพอ สมมุติพี่อยู่เลเวลหกนะขำๆนะครับ เอ่อสองร้อยเอ่อหกร้อยยี่สิบห้าพี่ทำได้เอาเอาไม่ต้องถึงเลเวลหกก็ได้สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบแต่อันนี้คือน้องต้องดูนะ มันไม่ใช่สองร้อยห้าสิบต่อปีนะครับ มันอาจจะเป็นต่ออาทิตย์เองนะสองร้อยห้าสิบเนี่ยคูณกับสามสิบบาท พี่ได้ เจ็ดพันห้าร้อย ครับผมต่ออาทิตย์ หรือหนึ่งเดือนอะพี่ให้สูงสุดเลยหนึ่งเดือน น้องนึกสภาพออกไหม พอทีมเราใหญ่อะภายในหนึ่งเดือนน้องได้ เจ็ดพันห้าร้อย ฟรีๆ ทุกเดือน หรือมากกว่านั้น หรือน้อยกว่านั้นนิดหนึ่งนิดหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเราทำขยับไปได้ไกลและทีมเราใหญ่พอนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราต้องมาช่วยกันจริง ๆ คือจะมาทำคนเดียวจะมาขุดคนเดียวขุดแล้วก็ไอ้คนสมัครมาแล้วหนีอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือสมัครมา แปดสิบสอง คน แต่ว่าขุดตอนนี้คนขุดอยู่ สามสิบสาม คนเอ่อที่เหลือไปไหนเนาะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ นึกสภาพออกไหมคือถ้าถ้าน้องทำกันแบบนั้น คือคนที่ขุดเขาก็เสียเวลาเขาเขาก็เขาก็ขุดช้าลง แต่ว่าเขาได้ไหมเขาได้เยอะกว่าพวกคุณอยู่แล้ว คนที่ขุดถึงจะได้นะครับ และจะได้เปอร์เซ็นต์จากคนอื่นเมื่อคุณขุด และตอนที่คุณขุดถ้าคุณแบบว่าบริหารทีมดีๆ คุณก็จะได้จากเขาอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือตอนนี้มันเป็นส่วนของพี่บริหารทีมให้พวกน้อง หรือพี่ทั้งหลายหลายคนเนอะพี่เป็นคนจัดการให้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ทำกันก็ไม่ไม่รู้จะว่าไง คือพี่เอาคนที่ทำแล้วกัน คนที่อยากทำอ่ะ คนที่แบบว่าเฮ้ยเออมีความขยันพี่ครับผมขุดอยู่นะครับ พี่ครับผมขุดอยู่นะครับ เนี่ยบางคนส่งมานะ พี่พี่ดีใจนะที่เขาขุดนะ พี่ครับผมขุดอยู่ทุกวันพี่ไม่ต้องกลัวนะครับผมเป็นเพื่อนพี่ขุดเป็นเพื่อนพี่ พี่ขุดผมขุดครับผม <laughs> โอเค <laughs> ขุดอะไรกันนักหนาว่าอะไรพวกนี้อะไรอย่างงี้ ก็ขุดกันไปช่วยกันเนาะคือ เงินน่ะ ตอนนี้มันยังไม่เห็นหรอก แต่ ตอนนี้พี่เลเวลหนึ่งอ่ะ มันก็ตามตามกราฟมันเป๊ะ ถูกไหมครับ ตามกราฟมันเป๊ะก็คือพี่ได้เงินประมาณเฉลี่ยก็ประมาณสามเหรียญ เดี๋ยวพี่กำลังจะครบสามเหรียญแล้ว เพราะพี่พี่เลเวลหนึ่งไปแล้วนะ แล้วพี่กำลังเลเวลสองกำลังจะผ่าน พี่ก็จะสิบเหรียญจริงๆ อย่างที่เขาว่านะครับ เพราะฉะนั้นคือน้องคนที่เข้ามาก็จะได้เนี่ย ตัวเนี้ยเข้ามา คุณอาจจะได้ดูโอ้มันน้อย มันหกสิบเจ็ดสิบบาทร้อยบาท แต่พอสะสมไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะเยอะ มีคนนึงนะ น่าจะพินพี่หรือเป็นน้อง น่าจะเป็นน้องนะ ดูดู เพราะพี่ก็สี่สิบกว่าแล้วเนาะ เออ เกือบเกือบจะครึ่งชีวิตละ ครึ่งชีวิตกว่าๆแล้ว เพราะฉะนั้นคือน้องน้องคนนั้นเขาก็บอกดีนะ เขาก็บอกพี่บอกว่าพี่ครับ ผมผมเพิ่งเข้ามาขุดครับพี่ ผมสนใจมากเลย ผมแบบตั้งใจขุดเลยพี่เนี่ย ผมขุดทุกวันเลย แต่มันขึ้นน้อยมากเลยพี่ คือได้น้อยมากเลย สมควรจะได้น้อย เข้าใจใช่ไหม สมควรจะได้น้อยเพราะอะไร เพราะน้องยังไม่ได้รับการโปรโมทไง พี่ยังไม่ได้โปรโมทให้ แล้วน้องก็ไม่รู้ว่าน้องจะไปโปรโมทตรงไหนถูกไหม น้องจะทำยังไงใช่ไหมครับ พี่มีแผนให้ พี่มีพี่วางแผนมาแล้วรอบเนี้ย คือตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ยพี่พี่วางแผนก็คือพี่มองว่า เฮ้ย พี่จะไม่ จะจะขุดเองอะไรเงี้ย จะขุดกับเพื่อนอะไรเงี้ย สุดท้ายก็คือแบบว่า เฮ้ยโหขุดอยู่สองปีกว่า <laughs> ได้ตังมาแบบหลักหมื่นก็จริงแต่ว่า โอ้โห ไม่คุ้มอะน้อยมากนะครับ หลักหมื่นน้อยมาก ตอนเนี้ย total ที่เขาเป็น income เข้ามาเห็นไหมครับ เป็น passive income นะ คืออันนี้คือไม่ใช่รวมแบบตลอดเวลานะ คือเขาก็จะแยกมาเรื่อยๆนะ ก็ สี่หมื่นหกพันสามร้อย เอ่อ สี่หมื่นหกร้อยสามสิบหก คูณ สามสิบ บาทเข้าไป ก็ โหเยอะมากครับ ก็เป็นหลายล้านละ เป็นล้านแล้วนะ เป็นล้านละ โอเค ก็ตัวนี้แหละมันจะทำให้เราไปถึงจุดนี้ได้นะ เราต้องอดทนนะครับ ไม่งั้นเขาไม่ทำออกมาให้เราหรอกนะ คือมันก็ไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไป เพราะฉะนั้นคือ ต้องค่อยๆทำครับ ขุดกันเนี่ย พี่ก็พี่ก็ทำเอ่อคลิปให้น้องพวกน้องๆดูไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็อัปเดตข้อมูลไปเรื่อยๆ วันหนึ่งน้องเล่นอย่างนี้ไปใช่ไหมน้องน้องน้องแค่เอ่อทำฟึงกันแบบฟรีๆนะครับ ขุดกันแบบฟรีๆ ขุดฟรีๆไปอาจจะได้ตังค์ไม่เท่าไหร่ วันหนึ่งน้องอาจจะคิดได้ว่า เอ้ย พี่บีครับ พี่บีเอ่อสอนเทรดไอตัว บิตคอยน์ ด้วยใช่ไหมครับ คืออันนี้ก็คือ อารมณ์เหมือนขายของนะ ต้องบอกอย่างนั้นก่อน อารมณ์เหมือนขายของ แต่พี่บอกว่ามันดีสำหรับน้องจริงๆนะ น้องมีพันหนึ่ง น้องน้องนึกสภาพนะ น้องเทรดเงินแค่พันเดียวก็ได้ ห้าร้อยก็ได้ สมมุติน้องซื้อมาห้าร้อย ใช้เงินห้าร้อย หรืออ่ะพันหนึ่งก็ได้อ่ะ เลขศูนย์ศูนย์มันจะได้ดูง่าย พันหนึ่งน้องลงทุนไป ไม่ถึงสักพี่ให้สักสิบห้าวันก็ได้ สิบห้าวันน้องได้ร้อยหนึ่ง สมมุตินะ เราวางวางแผนกันไว้แค่นั้นพอ สิบห้าวันได้ร้อยหนึ่ง อ่า แต่ถ้าสมมุติมันได้มากกว่านั้นล่ะ น้องอาจจะขายได้หลายรอบมากกว่านั้น น้องก็ได้เงิน หนึ่งพัน บาทที่น้องเก็บไว้อะ น้องไปฝากแบงก์ก็ยังไม่ได้เลย สิ้นปีเผลอๆได้ สี่สิบ บาทถึงหรือเปล่า พันเดียวเนี่ย ถูกไหม เผลอๆโดน โดนค่านู่นค่านี่ไป หักเราอีกด้วย เพราะฉะนั้นคือถ้าเรามาบิตคอยน์เนาะ เรามาศึกษา เรามีกระเป๋า wallet เราศึกษา ถ้าวันหนึ่งเรามีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆ เราก็ค่อยๆเทรดก็ได้ พี่ พี่จะสอนเทรดเนาะ แต่คือน้อง น้องเข้าคอร์สเนี่ย พี่ก็มีทั้งคอร์สแบบสำหรับ junior นะครับ แล้วก็มีคอร์สสำหรับ senior senior ก็คือพอร์ตใหญ่นั่นเองนะ คือคุณก็เข้ามาเทรดเบาๆ ไม่ต้องกลัวขาดทุน มันไม่เหมือนตลาดหุ้น มันลงแล้วมันก็ขึ้นได้ ตัวนี้มันเป็น demand supply ครับ มัน มันไม่มี มันไม่มีจับต้องได้ มันไม่มีของแลกเปลี่ยน แต่ถ้าน้องไปเล่นหุ้น อันนี้พี่แนะนำนะ น้องอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้ ถ้าน้องไปเล่นหุ้นบริษัทเขาประกอบการ เขาต้องไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น สมมุติบริษัทปตทเงี้ย เขาต้องไปขายน้ำมันซื้อน้ำมันมาขาย หรือไปขุดน้ำมัน เขาต้องเสียเวลาไปขุดน้ำมันมา ส่งมาทางเรือมากลั่น มากลั่นเสร็จ เอามาขายหน้าร้าน มีค่าหน้าร้าน มีค่าคนกำลังคนนู่นนี่นั่น เขาอาจจะหักลบกบหนี้นู่นนี่นั่นแล้ว อาจจะกำไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็แบ่งกำไรให้คุณนิดหน่อย หุ้นมันก็อาจจะขึ้นนิดหน่อย ขายได้อะไรเงี้ย คือหุ้นมันก็เป็นอีกแบบนึงนะครับ ส่วน บิตคอยน์ มันก็เป็นอีกแบบนึง ซึ่งพี่มองว่าถ้าเทรด บิตคอยน์ เนี่ย คุ้มค่านะ แล้วก็ขาดทุนยาก ถ้าคุณใจเย็นพอและเทรดเป็น ห้ามเอาเงินร้อนมาเล่น ต้องเป็นเงินเย็นเท่านั้นนะครับ เงินร้อนใช้ไม่ได้กับ บิตคอยน์ นะ เงินเย็นเท่านั้นที่ใช้ได้นะครับ เงินที่คุณไม่ใช้ คุณเก็บเลยค่าขนมเก็บไปวันละสิบบาท สิบบาท สิบบาท คุณเก็บหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนครบหนึ่งเดือนคุณได้เท่าไหร่ คุณก็นับไปนะ สิบบาทเนี่ยคูณสามสิบวันอย่างเงี้ยได้สามร้อย ฝากบิตคอยน์เลย ซื้อรอซื้อรอเข้าซื้อ น้องเป็นคอร์ส junior ก็ได้ สมัครคอร์ส junior สมมุตินะ อ่า พี่ครับผม เอ่อ มีอยู่ห้าร้อยครับพี่ผมจะเข้าเทรด พี่ดูก็พี่ก็ไม่ได้คิดคอร์ส junior พี่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะ ต้องบอกก่อนนะ พี่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร พี่ขอดูก่อนว่าพี่กำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดคอร์สไหม เพราะว่าตัวพี่เองทำงานหลายอย่าง <laughs> พี่ก็จะเหนื่อย เหนื่อยขึ้นก็คือแค่มาโปรโมทน้องตามเนี่ย ตามเช็คตามโปรโมทตามดู follow เนี่ยก็วุ่นวายแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงพอที่จะไปสอน junior ได้หรือเปล่า เทรดได้หรือเปล่า แต่ก็อยากปั้น ปั้นพวกแบบว่านักเทรดมือใหม่นะ ที่แบบเข้าเทรดบิตคอยน์นะ เพราะว่าคืออนาคตน่ะน้องไม่ต้องไปทำงาน จริงๆไม่ได้ว่านะ อนาคตอ่ะไม่ต้องทำงานประจำครับ นอนอยู่บ้านกดแก๊ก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  น้องไปเที่ยว น้องกดแก๊ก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  บิตคอยน์เนี่ยเทรด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่มีวันหยุดนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุด นักขัตฤกษ์ไม่หยุด ปีใหม่ไม่หยุด ไม่หยุดเลย เพราะมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่มีใครเป็นเจ้าของมัน เราสามารถเทรดได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง น้องตื่นตอนไหนน้องมาเปิดกราฟดู พร้อมขาย ตั้งขาย นู่นนี่นั่น ถ้าดูเป็นนะ ก็คือจบเลยนะ เทรดได้ตลอดเวลา มันเป็นเงินในอนาคต ตอนนี้น้องเข้ามาขาหนึ่ง น้องเข้ามาเรียนรู้ไอ้ตัว บิตคอยน์ตัวที่ขุดฟรีนะครับ วันหนึ่งน้องก็จะได้เรียนรู้ บิตคอยน์ตัวที่ใช้เงินในการเข้าไปซื้อมันและเอามาขายขายต่อแล้วก็ทำกำไร อันนั้นคืออนาคต พี่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมองภาพใหม่เนอะ ทุกคนเนี่ยปัจจุบันเนี้ยบอกได้เลยว่าเอ่อ mindset ของเราอ่ะถูกกล่อมเกลามาให้ทำงานออฟฟิศถูกไหม คือต้องไปหางานทำต้องไปทำนู่นทำนี่ เพราะว่าเงื่อนไขคือที่บ้านอาจจะไม่มีเงิน พี่ที่บ้านผมไม่ค่อยมีตังค์ครับ ที่บ้านผมยากจนลำบากนู่นนี่นั่น พี่บ้านผมเป็นชนชั้นล่างเกือบกลางพี่เออไม่ค่อยมีตังค์พ่อแม่ไม่ได้ให้เงินเยอะขนาดนั้นครับ <coughs> พี่อยากให้น้องมองอย่างนี้ว่า น้องเก็บวันละสิบบาท ครบสามสิบวันน้องเข้ามาเทรด นึกสภาพออกไหม เก็บเงินเหมือนเก็บหยอดกระปุกอะแต่น้องไม่ต้องไปหยอดเก็บกระปุกแล้วน้อง หรือหรือทุกๆวันน้องเอาเข้ามาเก็บไว้ในบิตคอยน์ก็ได้ เขาไม่ได้เอาเงินน้องไปไหนนะครับ เทรดถ้าน้องถอนเขาคิดยี่สิบบาทเนาะ ถอนเขาคิดยี่สิบบาท เทรดเขาคิด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งเข้าและออก เพราะฉะนั้นรวมกันแล้ว ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สมมุติน้องเออเอาเงินเข้ามาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เขาลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะ เขาคิดน้องห้าบาท เงินน้องคือถ้าน้องไม่ทำกำไร เงินน้องจะหายไปห้าบาท แต่ถ้าเกิดสมมุติเงินน้องทำกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติน้องฝากไปร้อยเดียวนะครับ ร้อยเดียวน้องทำกำไรบวกสิบเข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ น้องได้หนึ่งร้อยสิบบาท น้องขายออกไป น้อง น้องขายออกไปแต่น้องยังถอนเงินไม่ได้ถูกไหม เพราะว่าค่าถอน ยี่สิบบาท เท่ากับว่าถ้าเราได้หนึ่งร้อยสิบบาท ได้กำไรมา สิบบาทเนี่ย มันก็ไม่คุ้มค่าที่จะถอนออก ถูกไหมครับ กำไรมันแค่ สิบบาทไง แล้วเราก็เอาเงินต้นนั้นน่ะ หนึ่งร้อยสิบบาทนะ เทรดต่อไป เทรดต่อไป เทรดต่อไปเรื่อยๆ อาจจะเหนื่อยหน่อย ใช้เวลาหน่อย แต่ไม่มีใครรวยเพราะว่าไม่ขยันนะครับ ต้องบอกก่อนนะ อยู่ๆคุณมาจับปุ๊บ แล้วมันกลายเป็นทองเป็นอะไรเลย มันก็ไม่ใช่นะ มนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มนุษย์ต้องฝ่าฟันนะครับ คือบางคนเท่านั้นนะ ที่ ที่มันจะมีช่องทางของชีวิตที่ไม่เหมือนกัน mindset น้องต้องเปลี่ยนไปนะครับ ต้องเปลี่ยน ต้องคิดใหม่นะ คือวันนี้น้องอาจจะฟังพี่ไปแล้วน้องอาจจะแบบ มันจริงเหรอวะ มันอะไรเหรอวะ แต่น้องรู้ไหมว่าน้องมาฟังพี่อ่ะ น้องโคตรโชคดี แล้ววันหนึ่งอ่ะ วันที่น้องเข้ามาเหยียบตรงเนี้ย น้องแค่ขุดก่อน แล้ววันหนึ่งถ้าน้องไปเทรด น้องไปไกลกว่าเพื่อนน้องรอบๆตัวน้องแล้ว น้องไปไกลกว่าเขาเยอะแล้วนะครับ น้องไปก่อนแล้ว มันเมื่อก่อนเนี่ยจำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มือถือ คนมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยคือคือไร้สายเนี่ยโคตรรวย เข้าใจปะปัจจุบันเนี่ยเด็กยังมีโทรศัพท์มือถือเลย มี iPad มีนู่นนี้นั่นแท็บเล็ตเล่น นึกสภาพออกไหม วันนั้นกับวันนี้มันต่างกันแค่นี้เองครับผม มันต่างกันแค่แวบตาเท่านั้นเอง คือใครเข้าก่อนได้ ใครคิดก่อนเป็นก็ได้ตรงนั้นไป มาให้ไวนะครับ คิดให้ไว ทำให้ไว อย่า อย่าตัดสินใจช้าเนาะ คือปรึกษาได้ พี่ พี่ไม่ได้แบบว่าเป็นคนแบบโอ้ขนาดนั้น ถ้าพี่ว่าง พี่พร้อมให้คำปรึกษา น้องเข้ามาได้เลยครับผม พี่ตอบรับเนี่ย พี่คุยได้ แต่คือน้องก็ต้องไปศึกษามาก่อนบ้างนะครับ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆแล้วน้องจะแบบ เออ ไม่ ไม่ศึกษาเลย เออ นะ เข้าใจใช่ไหมครับ ตรงกันเนาะ โอเคนะ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ